เบิร์ด วันว่างๆ เผชิญหน้าครอบครัว แบงค์ เลสเตอร์ ร่ำไห้ขอโทษพาไปตายแฉ เอ็ม ให้เงินจูงใจหากดื่มสัญญาเลิกทำคอนเทนต์ขยะ พ่อแม่สนิทกันไหมกับฝั่งแบงค์หรือห่างกัน แม่วนิดา เห็นหน้ากันทุกวันค่ะ เรามีกันและกันค่ะ ค่าทุกอย่างในบ้านคุณแม่เป็นฝ่ายออกค่าน้ำค่าไฟของทุกเดือนค่ะ ออกค่าเน็ตของน้องชายทุกเดือนเดือนละ1,500แม้แม่เป็นหนี้ภายนอกก็ต้องจ่ายเดือนละ1,500ทุกเดือน ค่ากินอยู่แม่เป็นรปภ.ก็เอาของในหมู่บ้านมาให้คุณยายกิน ระหว่างขับรถจะประสบอุบัติเหตุ ตาหลับข้างหนึ่งแล้ว 12 ชั่วโมงเราไม่ได้นอน เอาข้าวมาให้แม่กินอีกค่ะ ต้องเดินทางมาหาแม่เกือบทุกวัน เพื่อเอาข้าวมาให้แม่กินเพราะแม่ของคุณแม่นอนติดเตียงค่ะ มีกระแสข่าวแม่ได้ยินใช่ไหมกระแสข่าวว่าแม่ไม่ได้ดูแลแบงค์เลยแม่วนิดา ลูกบ้านที่แม่เฝ้าก็โทรมาโจมตีแม่ ตอนนี้แม่จะตกงานอยู่แล้วกระแสโจมตีแม่ว่าทำไมทิ้งลูก ทำไมทิ้งแม่ ทำไมทิ้งยายให้อยู่กับหลานตั้งแต่2 ขวบเลยเหรอ ถามผู้เป็นยายจริงเหรอ ยายก็อุ้ย ยายก็ช็อต feel แม่วนิดา ถ้าเขาบอกว่าจริงก็คือจริงค่ะ แต่คุณแม่คิดว่าคุณแม่ทำดีที่สุดแล้ว ทุกเดือนต้องส่งเดือนละ1,500ทุกเดือน แม้คุณแม่จะตกงานก็ต้องมีเงินส่ง ถามน้าชายได้เลยค่ะ ลูกสาวมาช่วยดูแลไหม ยาย ดูแลบางครั้งค่ะ เขาจ่ายค่าน้ำค่าไฟกับน้องชายเขา คุณแม่ช่วยทุกเดือนนะ นายืนยันนะครับผม ดร.ธนกฤต เมื่อกี้คุณยายผิดคิวไปนิดนึง หัวเราะ